ถ้าอยากหลังหนาต้องดูคลิปนี้ให้จบนะครับ เฮ้ยสวัสดีครับทุกคนผมตูมครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง TooM Style นะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีในการฝึกยังไงให้หลังนั้นหนามากขึ้นนั่นเองหลายๆคนคงเข้าใจว่าหลังหนาเนี่ยมันขึ้นอยู่กับกล้ามเนื้อ trapezius ซึ่งจริงๆแล้วนะกล้ามเนื้อ trapezius เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้หลังหนานะผมแต่มันไม่ได้มีแค่ trapezius นะครับที่ทำให้หลังหนามีทั้ง trapezius rhomboid และอีกกล้ามเนื้อหนึ่งที่เพื่อนๆอาจจะคิดไม่ถึงนั่นคือกล้ามเนื้อปีกนั่นเองกล้ามเนื้อปีกเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะทำให้หลังเรากว้างขึ้นแต่ไม่ใช่ว่าเราฝึกแล้วเนี่ยมันแค่กว้างขึ้นอย่างเดียวมันยังทำให้ปีกเราเนี่ยมันนูนหนาออกมากขึ้นอีกด้วยเพราะงั้นการที่หลังหนาได้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ trap มันเป็นทั้งหมดของหลังเลยนั่นเองเพราะงั้นเนี่ยเราต้องฝึกทุกส่วนของหลังนะเพื่อที่จะให้หลังนั้นหนามากขึ้นส่วนกล้ามเนื้อที่เราจะมาเน้นวันนี้นั่นคือ trapezius rhomboid และก็ erector spinae นั่นเองนะครับสามมัดที่เราจะมาเน้นวันนี้ไปเริ่มที่ท่าแรกกันครับมาที่ท่าแรกนั่นคือท่า deadlift deadlift เนี่ยมันเป็นท่าหนึ่งที่ไว้ฝึก full body อยู่แล้วนะครับทั้งขาทั้งหลังแขนทุกๆอย่างนะครับผมแต่มันก็ไม่ได้ไป specific หรือว่าเจาะจงในกล้ามเนื้อมัดใดมัดหนึ่งนะครับผมมันได้ทั้งตัวนั่นเองซึ่งเป็นท่าหนึ่งที่ทำให้ตัวเราเนี่ยมันโตหรือว่าใหญ่ได้เร็วมากๆนะครับผมเพราะมันไปกระตุ้นทั้งระบบประสาทให้แข็งแรงขึ้นกระตุ้นระบบฮอร์โมนให้มันผลิตดีมากขึ้นกล้ามเนื้อก็จะพัฒนาได้ดีมากขึ้นอีกด้วยและโดยเฉพาะการฝึก deadlift เนี่ยมันจะใช้งานกล้ามเนื้อหลังเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆและก็จะใช้ในส่วนของ erector spinae เนี่ยเยอะเช่นกันครับผมทุกคนน่าจะรู้จักกันในนามของหลังล่างแต่ว่า deadlift เนี่ยไม่ได้จะมาเน้นเพื่อจะโฟกัสหลังล่างแต่มันเน้นทุกๆส่วนของร่างกายนะครับโดยเฉพาะหลังทั้งหมดนั่นเองครับก็แนะนำให้เพื่อนๆฝึก deadlift กันด้วยนะครับผม
Swipe, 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 swipe. Just picked up some bands, come and come again, come again. They do what I do, I'm like Simon Says. Yeah, I'm the running man, rapping rubber bands, rubber bands. They do what I do, I'm like Simon Says. They do what I do, I'm like Simon Says. Simon Says. Swerving, making plays, coupe Ferrari red. Never out my zone, touchdown in my hands. Only fam around me, I can't have no friends. Had to cut you off, you left me out for dead. Ever since I was a teen, had prices on my head. Had to cut you off, you left me out for dead.
ต่อไปท่าที่สองนะครับท่า bent over row หรือว่าท่า บาร์เบล row นั่นเอง บาร์เบล row เนี่ยมันเป็นท่าหนึ่งที่ฝึกได้หลายรูปแบบมากมันจะเป็นการยกศอกกว้างศอกติดลำตัวหรือว่าศอกประมาณสี่สิบห้าองศาถ้าเกิดเรายกศอกสูงสุดแบบประมาณเก้าสิบองศาเนี่ยมันจะโดนพวกไหล่หลังแล้วก็พวก trapezius ถ้าเกิดเราหนีบติดลำตัวเนี่ยมันก็จะโดนพวกปีกมากกว่าแต่สิ่งที่ผมแนะนำเลยนะเพื่อที่จะฝึกให้หลังมันหนาทั้งหมดเนี่ยเพราะมันจะต้องโดนทุกๆกล้ามเนื้ออยู่แล้วผมแนะนำให้หุบศอกเนี่ยประมาณสี่สิบห้าองศานั่นเองเพื่อที่ให้มันโดนกล้ามเนื้อทั้งหมดหลังก็จะได้ทั้งหนาแล้วก็ทั้งกว้างมันเป็นท่าหนึ่งที่ดีมากและเพื่อนๆต้อง set position ให้หลังเราเนี่ยตรงตลอดนะครับผมแล้วดึงให้เต็มระยะที่สุดบีบสะบักเข้าหากันมันก็จะโดนกล้ามเนื้อทุกมัดเลยนะครับผม
Up some bands, some bands. Tell her ask it questions when I come again.
On the run like a runaway. Runaway. Only way is the money way. Money way. New chain, no jewelry. Yeah. No games, don't fool me. No. twenty-one, been a boss. Been a boss. Play the game, pay the cost. Pay the cost. Heard your rollie tick tock. Need to get another watch. Just picked up some bands, come and come again, come again. They do what I do, I'm like Simon Says. Yeah, I'm the running man, rapping rubber bands, rubber bands. They do what I do, I'm like Simon Says. Just picked up some bands, come and come again, come again. They do what I
ต่อไปท่าที่สามครับท่า Y Machine Row Y Machine Row เนี่ยเราจะจับกว้างแล้วก็ศอกเนี่ยค่อนข้างที่จะยกสูงเพื่อที่จะโฟกัสกล้ามเนื้อ trap หรือบ่าของเรารวมถึงกล้ามเนื้อ rhomboid นั่นเองซึ่งการที่เรายกสูงแบบนี้เนี่ยกล้ามเนื้อปีกจะไม่ค่อยใช้นะผมผมจะไปเน้นในพวก trap และก็ rhomboid มากกว่านั่นเองนะครับผมวิธีฝึกอย่าใช้น้ำหนักที่เยอะมากแล้วก็เวลาฝึกนะผมพยายามปล่อยให้มันสุดระยะแล้วก็ดึงบีบกล้ามเนื้อแล้วก็บีบสะบักเข้าหากันนะครับกล้ามเนื้อมันจะทำงานเยอะมากโดยเฉพาะ trap และก็ rhomboid นั่นเองนะครับผมไปครับ
I'm on. Look at me, I'm on. Can't stop, keep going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 . O M G, I don't get pressed. Look at me. I've been on set since seventeen. I've been on set, unsettling. I'm going numb, amphetamine. I don't do drugs, I'm not a fiend. Push to the edge, no boundary. About two or three in these leather jeans. Look at me, flex. Tatted my flesh. Never end, dead. Now I'm up next. Here for those checks, plenty flows, wet.
ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มี machine ตัวนี้เนี่ยก็สามารถเล่น machine ตัวอื่นได้ไม่จะเป็นตัวที่เป็น machine สำหรับนอนฝึกหรือว่าเป็นเคเบิลหรือว่าจะใช้ดัมเบลก็ฝึกได้เช่นกันหลักการก็คือให้เรายกศอกสูงๆแล้วดึงบีบสะบักเข้าหากันแค่นั้นเองนะผมจะอุปกรณ์อะไรก็ไม่สำคัญนะครับขอให้ได้ฝึกก็พอ ต่อไปท่าที่สี่นะครับนั่นคือท่า Cable Face Pull จะเป็นท่าหนึ่งนะครับที่โดนทั้งไหล่หลัง rhomboid และก็รวมถึง Trapezius อีกด้วยนะผมการฝึก Face Pull เนี่ยแนะนำให้ยกศอกให้สูงนะครับให้อยู่ระดับเดียวกับหัวไหล่เลยแล้วเวลาดึงเข้ามาเนี่ยหาใบหน้าของเรานะครับให้บีบสะบักเข้าหากันเพื่อที่จะให้กล้ามเนื้อเนี่ยมันได้บีบตัวนั่นเองและสำหรับคนที่ไม่มีเคเบิลเหมือนเดิมครับใช้ resistance band แทนได้นะครับผมก็จะทดแทนการฝึกเคเบิลได้ดีเช่นกันนะครับผมก็เลือกน้ำหนักให้เหมาะสม นั่นเองนะครับ
You been a dud, you been a vibe. You been in hiding, you been inside. I'm like a farmer, I'm outside. Don't change locations, I'm on the grind. I do my dance, hammer time. One, two, two step. One, two, two checks. Uh. Long nights, I was cold, shivering. I'm the one before the bag. No middleman. Money come and see the flow. Dripping. What I show is what I own. Get it in. Freeze, photo, please, no photos. Different record, but it's relevant. Show the L's like I show the wins. Look at me, I'm on. Touchdown and zone.
ต่อไปท่าที่ห้านะครับท่าสุดท้ายนั่นคือท่า back extension Back extension เนี่ยมันเป็นท่าหนึ่งที่สามารถที่จะได้กล้ามเนื้อหลายส่วนมากไม่ว่าจะเป็นก้นต้นขาด้านหลัง แล้วก็หลังส่วนล่างนะผมซึ่งหลังส่วนล่างตัวนั้นเนี่ยมันหมายถึง erector spinae นะผมสำหรับคนที่ไม่มีอุปกรณ์ในยิมเนี่ยผมแนะนำว่าให้ฝึกกับเก้าอี้ก็ได้นะผมจากคลิปที่ผมเคยทำไว้แล้วนะผมที่เอาเก้าอี้มาฝึกแล้วก็เอาเท้าเนี่ยยันกับผนังเอาไว้นะผมวิธีเซตความสูงของตัวเก้าอี้นะครับให้เพื่อนๆเนี่ยเซตโดยที่เมื่อเราขึ้นไปนอนแล้วเนี่ยให้เบาะเนี่ยมันอยู่ต่ำกว่าสเกลของเรา เพื่อที่เวลาลงแล้วเนี่ยหลังเรามันจะตรง แต่ถ้าเกิดว่าตรงเบาะเนี่ยมันสูงเกินไปเซตแล้วเนี่ยตัวมันจะโค้งแบบนี้ ซึ่งอันตรายต่อหลังมากๆนะครับไม่ดีเซตให้มันพอดีกับระดับสเอลนะครับหรือต่ำกว่าสเอลเล็กน้อยเพื่อที่ลงแล้วเนี่ยหลังเรามันจะตรงตลอดนั่นเองนะครับผมแล้วก็อย่างนะครับเวลาฝึกอย่ายกตัวขึ้นสูงเกินไปจนตัวเนี่ยแอนไปด้านหลังเพราะถ้าเกิดเราขึ้นสูงจนเกินแบบนั้นเนี่ยมันจะทำให้กระดูกสันหลังเราเนี่ยมันกดกันซึ่งเกิดอันตรายต่อหลังมากๆเพราะงั้นเวลาขึ้นนะขึ้นแค่ตัวเนี่ยตรงเป็นแนวปกติของคนเนี่ยก็พอแล้วนะผมอย่าขึ้นเยอะเกินนะครับผมอันตราย
Said, Simon said, swerving, making plays, coupe Ferrari red. Never out my zone, touchdown in my hands. Only fam around me, I can't have no friends. Had to cut you off, you left me out for dead. Ever since I was a teen, had prices on my head. Had to cut you off, you left me out for dead. They do what I do, I'm like Simon Says. Just picked up some bands, come and come again, come again. They do what I do, I'm like Simon Says. Yeah, I'm the running man, rapping rubber bands, rubber bands. They do what I do, I'm like Simon Says.
และนี่ก็คือ ห้า ท่าในการฝึกที่จะทำให้กล้ามเนื้อหลังเราเนี่ยมันหนามากขึ้นนั่นเอง แล้วก็เอาไปทำควบคู่กับการฝึกกล้ามเนื้อปีก หรือว่าท่าที่ทำให้กล้ามเนื้อหลังเรานั้นกว้างมากขึ้น ถ้าเกิดทำทั้งสองโปรแกรมเนี่ยยังไงหลังเราก็ทั้งหนาทั้งกว้างมากขึ้นอย่างแน่นอนนะครับผมและหลังก็จะสวยใส่เสื้อผ้าได้สวยอกกว้างขึ้นไหล่กว้างขึ้นทุกๆอย่างมันก็ดีมากขึ้นนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับฝึกให้ครบทุกๆส่วนของร่างกายนะครับจะยิ่งทำให้ร่างกายเรานั้นสมดุลมีกล้ามเนื้อที่สมดุลสวยงามนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้ครับผมขอบคุณทุกคนที่รับชมติดตามฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย
Heard your rollie tick tock. Need to get another watch. Just picked up some bands, come and come again, come again. They do what I do, I'm like Simon Says. Yeah, I'm the running man, rapping rubber bands, rubber bands. They do what I do, I'm like Simon Says.